สวัสดีตอนเช้าๆครับผม
แค่เห็นเดียวมันก็จะเอาแล้วเว้ย อันนี้นะ เดี๋ยวไปถึงครึ่งทางอันไหนอีกวะ
สนใจนะครับ มาดูผักนะครับ
1 กิโลขอบคุณมากค่ะ ไปถึงก็เอาที่ไม่ใช่กิโล
โอ้ยวันนี้ก็อากาศเย็นครับผม สังเกตลมนะครับ
อย่าชวนคุย
ลมปิววิววิววิวเลยครับ เดินไปถึงบ้านลืมพอดีแหละ ไม่ลืม
มามาโต๊ะนี่แหละเดี๋ยวไปทำเอง อย่าเลย
นะครับ จะทำการรื้อแล้วนะครับ นี่ครับ จะรื้อ
เป้มารับน้องลงด้วย
โอ้โห โอ้
น้อง
เนี่ยครับ ก็จะรื้อนี่ออกครับ เก็บไว้นะครับ
ไม่ถึงแล้วพี่ดาเอาอันนี้ไหมขนาด
เก็บ
อุ้ยมันจะแตก
เอาโต๊ะนี่ โต๊ะไหมโต๊ะไหม เก้าอี้มันจะหักไหม
ถึงอยู่ถึงอยู่เบียร์เมื่อกี้พี่ก็ยังจะถึงเลย
พี่ก็ยังจะถึงนะ
เอากรรไกรตัดเชือกออกด้วย
พี่เอาสีขาวได้ไหม
ดีๆนะ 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 เอาดีๆนะ
เชื่อพี่ แล้วก็วางแผนว่าจะกระโดดลงตรงไหน
เออ ไม่ได้ให้กำลังใจเลยนะพี่ นั่นกูว่าแล้ว
กรรไกรมันไม่คมอ่ะ
ขยับไปใกล้ๆสิ
ขยับไปใกล้มันต้องมาได้ยื้อ โอ้
ทำไมเออ
โอ้ยพี่เล่นอย่างนู้น
โอ้ ตายตายตาย เออ นั่น
เออ ไม่ต้องยื้อ
กรรไกรมันไม่คมจริงๆอ่ะกรรไกรไม่คม โอ้
อันเนี้ยคือลวดล่ะ
แกะเอากรรไกรเขี่ยลวดให้งอ
เอออ่ะ ดูความตั้งใจครับ
พี่พรไม่ใช่ตั้งใจความขี้เกียจไปเอาโต๊ะสูง
เออ เออ
เออนั่นไง
เออขาด
เออคาดเลย ช่างมันต่อเอา เออ เดี๋ยวว่าอยู่ยุ่มหนึ่งอย่างนั้นแหละ เก็บครับ เก็บเก็บ เก็บออกนะครับ
เออ
ระวังดีๆ ระวังดี
แล้วทำไมคะ
ๆ เออ มันชอบ
เดี๋ยวหลานไปเล่นนะ
เออ
อันนี้ล่ะ
เอาออกเลย
โอ้
มาจัดเหลี่ยมให้เนี่ย
โอ้ยหนาว
เอาโต๊ะนั่นก็ได้นะนี่พี่ดาวก็นั่งกัน
เก็บนะครับ เก็บ เก็บนะครับ จะได้ดูดีนะครับเพราะว่าหมดแล้วนะครับ เทศกาลหมดแล้วหมดนะครับ
นี่ล่ะ
ฉลองปีใหม่กันไปแล้วนะครับ
อันนี้ก็2 ปีแล้วนี่
เออ
ฮะ
เอาเชือกออกให้สิลูกโป่งอ่ะ
โอ้
โอ้ยเสียงโอ้ย
ลงมา
บีมมาดูแม่ มาดูแม่ทำอะไรนี่ลูก ลูกก็นั่งกินขนมลุ้นนะครับ เอากล่องขนมบังหน้าไว้เลย อู้เย็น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 โอ้ลมพัดนะครับพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ใส่รองเท้าแล้วกู
ลมนะครับ แดดก็บ่ค่อยมีครับ
จะเอาคู่ไหนก็ใส่กระโดด
แดดก็บ่ค่อยมี
น้ำจะไม่ตื่นเลยลูกเอ้ย
เอ้ยน้ำตื่นสาย
ใครก็จะขยันอย่างเธอมาไปโรงเรียนแต่สาย เขาหยุดนี่ก็ตื่นแต่เช้า
แปลงผักกะบ่ค่อยมีแล้วครับ ขายเบิดแล้ว
ไม่เอาเหรอ
หาอะไรเขียนไม่ที่ไม่น้องไม่ต้องตีเพราะมันเปื่อน
วันนี้ก็การรักษาก็คงจะเลื่อนไปนั่นแหละครับ เป็นช่วงบ่ายนะครับหมอติดธุระนะครับหมอติดธุระอยู่นะครับผมก็คงจะเลื่อนไปเป็นช่วงบ่ายนะครับโอ้ยลมพี่น้องเอ้ยหนาวครับ
เขี่ยตรงเอาไม่ถึงเลยค่ะนี่
เอาเข้าไปอ่ะเออนั่น
ไม่ถึง
อ่ะโอ้เนาะ
เออเขี่ยตรงนั้นแหละเออถูกแล้วไปเขี่ยตรงกลางก็ขาด
เออนั่น นี่เสร็จ
มันนั่งไปก็คิดว่าน้องตัวสูงหรอ
ขาดกระโดด
เฮ้ยแล้วก็แล้วเนาะ
เออน่าจะขึ้นตั้งนาน โอ้ยเนาะ
อ่ะอุ้มน้องดิน
อ่า
เสร็จก็จับ
นี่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 โต๊ะอ่ะบีมมาเดี๋ยวแม่จับโต๊ะอ่ะบีมดึงลง
ใช่ไหมนะไม่ถึงน้องบีมไม่ถึงหรอก
นะปล่อยเลยไม่ได้แล้วพี่ดาวมันมัดไว้เอาไม่ปล่อยไปเถอะไม่เอา
เออนั่นเรียบร้อย เบิดจอย เบิดจอย เบิดจอยถึงเลย
แต่อย่าให้ขาดนะ
อ้าวดึงไงไม่ให้ขาด เออนะ เดี๋ยวอยู่นิดนึง เอาไว้ให้นกทำรัง
เอาไว้ดูความสวยงาม
เออ
หัวใจอยู่อัน
นู่น ร้าน หน้าร้าน หน้าห้องนวด
ไอเทียเดี๋ยวมันพังลูก
เออ นั่นน้องบีมจองบอก หนูจองนะอันนี้น่ะ ได้เวลาเก็บครับ น้องบีมอยากได้ครับ อยากได้ ไอ้ตัวเล็ก ถึงไหมลูก ถึงไหม ไม่ถึง ลุงว่าไม่ถึงมา ถึงเว้ย ระวังมันจะหงายหลัง อ่ะ ป้าดาวขึ้นให้นะครับ ไอ้ตัวเล็กอยากได้ เก็บครับ หมดเวลาเล่นแล้วนะครับ เก็บเข้าสู่โหมดการรักษาตามปกตินะครับ แต่วันนี้ขอเป็นช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าคุณหมอติดธุระนะครับ คุณหมอติดธุระนะครับ เข้ามาช่วงบ่ายนะครับผม ก็ฝากไปถึงผู้ที่จะเดินทางเข้ามานะครับ เอาเป็นช่วงบ่ายนะครับ เมื่อวานก็ทักเข้ามาในเพจนะครับ สองสามท่านนะครับ ก็โทรเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็บอกเป็นช่วงบ่ายนะคะ ซึ่งถ้าเข้ามาในที่เพจก็ผมก็บอกว่าเป็นช่วงบ่าย สำหรับผู้ป่วยที่เคยโทรมาแล้วนะครับ โทรมาแล้วก็ผ่านการคัดเคส ก็รอวันที่จะมานะครับ ก็ทักเข้ามานะครับว่าจะเข้ามาช่วงบ่าย จะเข้ามาวันนี้นะครับ ก็บอกว่าเป็นช่วงบ่าย ที่จริงก็ทักมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันหยุด เมื่อวานนี้เป็นวันหยุด ผมบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ นี่ก็มันเป็นวันหยุดนะคะ ให้เข้ามาพรุ่งนี้ นี่ ให้เข้ามา ก็จะมาวันนี้นะครับ ช่วงบ่าย ก็บอกให้เข้ามาช่วงบ่ายนะครับ หมอ ผมก็บอกคุณหมอ มีผู้ป่วยจะเดินทางเข้ามา คุณหมอบอกว่าให้บอกไปว่าเป็นช่วงบ่าย ว่าหมอจะออกไปทำธุระนะครับ เป็นช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ติดตามทาง YouTube นะครับ อยู่นะครับ ติดตามทาง YouTube อยู่ที่กำลังจะมานะครับ ก็ขอเป็นช่วงบ่ายนะครับ แต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ หรือว่าบ่ายโมงนะครับ บ่าย 1 โมงนะครับ ให้เข้ามานะครับ บ่าย 1 โมงให้เข้ามานะครับ หมอก็เริ่มบ่ายโมงนะครับ คุณหมอก็จะเริ่มลงมือนะครับทำการรักษาให้ช่วงบ่ายโมงครับผม ลาเวนเดอร์ของเรานี่ขยันครับ ผมกำชับนะครับ ให้ยืดเส้นแล้วก็พยายามเดินให้ยืดตัวนะครับ เดินให้ยืดตัวขึ้นครับ เดินให้ยืดตัว เย็นแล้ว
เอาแต่ว่าอีก2 มื้ออุณหภูมิจะลดลงแม่นบ่
เมียนครับ เดินให้ยืดตัวนะครับ พยายามจะเดินเหมือน ก็คือตอนเจ็บเนี่ย ก็จะเดินตัวงอ พอเดินตัวงอแล้วมันไม่ค่อยเจ็บ ก็จะติดการเดินตัวงอ แล้วทีนี้ให้ยืนยืดตัว ยืนยืดตัวแล้วก็ให้เดินยืดตัว อาจจะได้เวลาหายแล้วนะครับ เส้นออกแล้วก็ดูเข้าที่เนี่ย จะได้เดินเหมือนปกติ แกพยายามขยันนะครับ แล้วก็ขยันยืดเส้นด้วย ความขยันเนี่ยครับ จะทำให้เราหายเร็วนะครับ จะได้กลับบ้านไวๆนะครับ จะได้กลับไปพักรักษาตัว จะได้ไปทำงาน จะได้อยู่กับคนที่เรารักครับ จะได้ไม่มานอนโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่เนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้กลับครับ อีกไม่นาน อีกไม่นานก็คงจะได้ปิ๊กบ้าน ตัวเล็กทำอะไรเนาะ โอ้ นี่ลมแรงครับ ลมแรงจริงๆ โอ้ หนาวจนสั่น หนาวจนสั่น ลมแรงจริงๆ นะครับ โอ้ เอาไปทำอะไรขวดอะ ฮะ กินอิ่มไหมยังข้าว กินข้าวยัง
กินโจ๊กหมดเป็นถ้วยเลย
กินโจ๊กหมดเป็นถ้วยเลย ขนมด้วย ได้อะไรกินขนม ไม่รู้
ไม่รู้จักชื่อ
ไม่รู้จักชื่ออะไร อร่อยไหม อร่อยไหมลูก กินโจ๊กแล้วนะฮะ กินโจ๊กไปแล้วนะครับ
กินโจ๊กหมดเป็น
โจ๊กอะไรลูก
โจ๊กหมูสับ
โจ๊กหมูสับ
เอ้ย ไม่ใช่ โจ๊กหมูเด้ง
โจ๊กหมูเด้ง โอ้ โจ๊กหมูเด้ง มีโจ๊กหมูเด้งด้วย โจ๊กหมูเด้งเหมือนหนูเลยใช่ไหม เอ๊ะ หมูเด้งเหมือนหนูเลย แล้วจะกินอีกไหมข้าวต้มเนี่ย ป้าแอมทำอะไร ป้าแอมทำอะไรกินลูก ได้ดูไหม ป้าแอมทำอะไรกับข้าว ไม่รู้ โอ้ ไม่ช่วยกันดูเลย ไม่ช่วยป้าแอมทำกับข้าวก่อน
ฟันหนูโยก
ยุ่งอะไรเห็นเล่นอยู่ วิ่งว่อนอยู่ เดี๋ยวก็ไปขอของเล่นกับลุง
ไม่ใช่ฟันหนูโยก
โอ้ฟันหนูโยก โอ้นึกว่าหนูยุ่งอยู่ เดี๋ยวลองดูไหมสักลูก
กินไม่ได้
มะเดื่อป่าไม่รู้ว่ามันกินได้นะ
กินได้ไหม
น่าจะได้เห็นเขาบอกว่ากินได้นะลูก หนูทดสอบกันไปลุง เอาหนู เอาสิหนูต้องเป็น หนูตัวเล็กอยู่ไม่เป็นไรกินได้
ไม่
มา
ไม่กิน
กิน
ไม่กิน
กินกินเดี๋ยวจะเก็บให้กิน
ไม่กิน
เดี๋ยวจะเก็บให้กิน นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ตอนเช้าๆเลยนะครับ อากาศก็จะหนาวหน่อยนะครับ แดดก็ไม่ค่อยมีครับผม แดดก็ โอ้ นี่ครับ
เส้นมันจะตึงอยู่นี่นะ
ตึงมันเย็นมันเย็นอากาศมันเย็น
อากาศเย็นนะ
ขนาดผมยังเดินยังก้าวขายังไม่ออกเลย
อ๋อมันตึงเลยนะ
ตึงเป็นเหมือนกันทุกคน
อ๋อ
ครับตึงเส้นมันจะตึง
ครับผมพี่ ตึงซ้าย
ที่เหลือนี่ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะครับ ก็อีกไม่นานก็คงจะได้จำหน่ายนะครับ ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายดีนิดเดียวครับเหลือแค่ขึ้นช่ายนะครับ นอกนั้นก็ทำการปลูกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผักนะครับ ก็ ที่บอกไปนะครับ วันนี้ที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ข้างต้นนะครับ วันนี้ก็จะ ทำการรักษาช่วงบ่ายนะครับ ก็ขอฝาก นะครับ ท่านที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับ จะได้รู้ว่าสถานที่ตรงนี้ทำอะไรนะครับ เป็นที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นนะครับ ที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นทุกจุดของร่างกายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับ กระดูกทับเส้น ทุกจุดของร่างกายนะครับ ร้านก็อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ 0803336761 เบอร์ติดต่อนะครับ 0803336761 เบอร์ติดต่อนะครับ หรือทักเข้ามาที่เพจนะครับ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลย
ดูกระตุก
หรือโทรสายด่วนนะครับ ที่เบอร์ 0803336761 ที่ผมได้บอกไปนะครับจะได้ปรึกษาอาการกันนะครับ ว่าเจ็บปวดจุดไหนตามร่างกาย แล้วก็จะได้คัดเคสกันนะครับ คัดเคสก็คือโรคประจำตัวนะครับโรคประจำตัวการผ่าตัด โรคประจำตัว โรคประจำตัวที่ไม่สามารถรักษาได้ก็จะมีโรคตับโรคไตโรคหัวใจโรคปอดโรคมะเร็งนะครับ อันนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าเส้นเลือดสมองแตกตีบนี้อันนี้คุณหมอไม่สามารถ รักษาให้หายได้นะครับ แต่ถ้ามีอาการของโรคกระดูกทับเส้นร่วมด้วย อันนี้คุณหมอสามารถทำให้ได้ครับ อันนี้คุณหมอสามารถทำให้ได้นะ ก็โทรเข้ามานะครับ ถ้ามี ปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกทับเส้นนะครับกระดูกทับเส้นสะโพกเคลื่อนนะหรือว่าเจ็บปวดจุดไหนตามร่างกายก็โทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามาทักเข้ามาโทรเข้ามาถามอาการกันได้เลยนะครับ ถ้าเป็นอาการที่สามารถรักษาได้หรือว่าทำได้หรือว่าผ่านการคัดเคสเนี่ยครับก็จะได้เข้ามารักษานะครับ ก็จะได้เข้ามารักษาที่นี่นะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟอำเภอลำปลายมาศนะครับ แล้วก็อยู่ติดอยู่สองที่เลยนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ ที่
ทางนู้นเต็มเนี่ย เจ๊เมื่อวานเต็มเลย
สถานีรถไฟอำเภอลำปลายมาศแล้วก็อยู่ติดกับธนาคารกรุงไทยอำเภอลำปลายมาศนะครับ สองที่นี่นะครับ ถ้าจับ GPS มาก็ จับ GPS มาที่ธนาคารกรุงไทยอำเภอลำปลายมาศได้เลยนะครับ แล้วก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0803336761 นะครับ ก็จะบอกเส้นทางมาอีกทีนะครับ เพราะว่า มันอยู่ห่างจากร้านไม่ไกลนะครับ ประมาณ 500-600 เมตรนะครับ 500-600 เมตรนะครับ
จ่าย
พี่ปูบอก
เมื่อวานจ่าย น้องว่าจ่ายไม่เมื่อวาน
เมื่อวานก่อน เมื่อวานนะ เมื่อวานพี่ปูขึ้นบอก
เมื่อวานจ่ายเลย
เดี๋ยวไม่อยู่
จ่าย
เมื่อวานใครจ่ายน้ำแข็งเบียร์
เบียร์อยู่นี่
เออ
พี่ปู แกบอกอยู่ให้อารมณ์ฝั่งนี้สองอันนู้นหนึ่งก็แม่นเด็ก เออ
ผมก็ลืมเดี๋ยวดูนะ
เบียร์อยู่นี่ก็เออเบียร์มา
วานใครจับใครจ่ายค่าน้ำแข็งค่าเบียร์ แต่เบียร์นี่หันมองไปนู่นตรงครัวนะเบียร์อยู่นี่นี่เบียร์อยู่นี่นี่ เบียร์อยู่ใกล้ๆเนี่ยระยะ5 เมตรเนี่ย แต่พี่ดาวมองไปนู่นตรงครัวเนี่ย เออ
อะไรไม่รู้ไป
งงงงงง
พี่ดาวนี่
โอ้ย เป็นไปตามวัยครับ เริ่มเข้าหลักสี่แล้วนะครับ แต่ละคน
ยังเด้
ยังเลย
มีนาถึงจะ36
เหรอ
เตรียมของขวัญให้น้องด้วยนะ
โอ้ นางจะได้ของขวัญนะฮะ จะได้ของขวัญว่าเตรียมของขวัญให้น้องด้วยว่างั้นเดือนมีนานะครับ แม่หมูน้อยเกิดเดือนมีนาแล้วหมูน้อยเกิดเดือนไหนนี่ ฮะ หมูน้อยเกิดเดือนไหนคะ
วันที่13มกรา
วันที่13มกรา อ๋อเดือนนี้นี่ เดือนนี้ใช่ไหม13มกราโอ้วันที่13มกรานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ